สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ Zooming Channel เรากำลังจะเดินทางไปที่ กลางนาคาเฟ่ ไปชมบรรยากาศยามค่ำคืนบรรยากาศดีๆและก็อาหารอร่อยๆนะครับ ที่นี่นะครับกลางนาคาเฟ่นะครับจุด checkin ที่สำคัญแห่งหนึ่งของชาวจังหวัดอำนาจเจริญครับ ตั้งอยู่ที่บ้านนาหนองแดงตำบลป่าก่ออำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญ ใครผ่านไปผ่านมานะครับแวะมาเที่ยวมาชมมาชิมอาหารอร่อยๆนะครับ กับบรรยากาศธรรมชาติครับ นี่ครับถึงแล้วนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ กลางนาคาเฟ่นะครับสวนพ่อสนั่นบุตรภักดีนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศข้างในครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนหอคอยนะครับ เป็นจุดชมวิวนะครับที่สูงที่สุดของที่นี่นะครับผม มองเห็นร้านกาแฟร้านอาหารนะครับอยู่ข้างล่างนะครับ ที่นี่ รายล้อมไปด้วย ต้นข้าวนะครับ เป็น ทุ่งนานะครับผม ข้างล่างเดี๋ยวเราไปข้างล่างกันเลยครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่มีคนมา checkin เยอะมากนะครับ มาถ่ายรูปนะครับผม บรรยากาศสวยๆกลางทุ่งนานะครับ ตรงนี้เป็นรังนกนะครับ เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะครับตรงนี้ สวยงามมากครับ เหมาะแก่การพักผ่อนนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราหิวแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกันเลยครับผม ไปเลยครับ
ลูกชิ้นเต่าอ่ะมันจะมีปลาแดก
นี่เป็นเมนูอาหารของทางร้านนะครับผมราคาก็ถือว่าไม่แพงนะครับ สำหรับที่นี่นะครับนอกจากจะมีพวกอาหารแล้วนะครับก็จะมี เป็นพวกเครื่องดื่มนะครับชากาแฟ นะครับ เป็น มีร้านกาแฟนะครับ แต่ว่าร้านกาแฟก็จะปิดประมาณ 16 นาฬิกานะครับ30 นาทีหรือว่า 4 โมงเย็นนะครับผม ประมาณ 4 โมงครึ่งนะครับ เปิดตั้งแต่ 3 โมงเช้านะครับหรือว่า 9 นาฬิกานะครับผม นี่เป็นเมนูนะครับนอกจาก ตรงนี้นะครับก็จะมีพวก เนื้อย่างนะครับเป็นเนื้อย่างกลางนานะครับผม จะเริ่มต้นตั้งแต่199 บาทนะครับถึง399นะครับ เดี๋ยวเราสั่งอาหารมาดูกันครับว่าจะมีอะไร นี่ครับอาหารที่เราสั่งมานะครับ อันนี้ครับเป็นยำ และก็เป็นส้มตำนะครับ เป็นส้มตำ ทะเลนะครับ แล้วก็มียำไข่แดงนะครับผม ก็มีเนื้อย่างนะครับที่เราสั่งมา นี่ครับน่าอร่อยมากนะครับ เดี๋ยวเราลงมือทานกันเลยนะครับ อาหารดูสดสะอาดนะครับแล้วก็ เรื่องรสชาตินะครับ ถูกปากแน่นอนครับผมที่นี่กลางนาคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างนอกกันครับ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับบริเวณ ร้านนะครับผม ข้างนอกนะครับนอกร้าน อร่อยมากครับอาหารอร่อยทุกอย่างนะครับที่นี่ การันตีได้เลยนะครับผมถูกปากมากๆนี่เป็นบรรยากาศนะครับ ข้างล่างนะครับจะเป็นทุ่งนานะครับผม ข้าวเขียวขจีนะครับสวยงามมากครับ นี่เป็นหน้าร้านอาหารนะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็ ประดับไฟนะครับสวยงามมากครับ
สอง สอง
อร่อยมากครับ อาหารที่นี่อร่อยทุกอย่างนะครับ บอกเลยนะครับผมสำหรับท่านที่จะมานะครับ แนะนำที่นี่เลยนะครับ กลางนาคาเฟ่นะครับ สวนพ่อสนั่นบุตรภักดีนะครับ บรรยากาศสวยงามมากครับ ยามค่ำคืนนะครับ ประดับไฟได้สวยงามนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ที่นี่อยู่ที่บ้านนาหนองแดงนะครับตำบลป่าก่ออำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม เจ้าของร้านใจดีมากครับ คุณหนุ่มแล้วก็คุณรุตนะครับผม สำหรับท่านที่จะมานะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับที่นี่ เป็นจุดที่น่ามา checkin นะครับ มาทานข้าวพักผ่อนนะครับ กับครอบครัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะครับผมสวยงามมากนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นร้านกาแฟนะครับผม ร้านกาแฟตอนนี้ปิดไปแล้วนะครับ แต่ว่าบรรยากาศสวยงามมากครับสำหรับท่านที่จะมาถ่ายรูป checkin นะครับ มาที่นี่ได้เลยนะครับผม กลางนาคาเฟ่ครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ทั้งกลางวันและก็กลางคืนนะครับ นอกจากที่นี่จะเป็นที่พักผ่อนทานข้าวนะครับสำหรับครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูงนะครับ ที่นี่ยังมี ที่ประชุมนะครับ จัดสัมมนานะครับ ของ หน่วยงานนะครับ มาเป็นหมู่คณะก็ได้นะครับ จองสถานที่ล่วงหน้านะครับ หรือว่าเข้าไปติดต่อนะครับ ได้ที่เพจนะครับ กลางนาคาเฟ่นะครับสวนพ่อสนั่นบุตรภักดีนะครับผม หรือจะมีเบอร์โทรศัพท์นะครับ ตามที่ขึ้นให้ตรงนี้เลยนะครับ การเดินทางนะครับไม่ยากนะครับผม เรา สามารถเข้าไปที่ Google Map นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า กลางนาคาเฟ่นะครับ ก็จะมีขึ้นให้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะครับผมก็ถือว่า เป็นร้านที่ ดีนะครับบรรยากาศดี นะครับเพลงเพราะนะครับอาหารอร่อยมากนะครับ เจ้าของร้านนะครับเป็นกันเองนะครับดูแลดีมากนะครับผม จัดประชุมสัมมนานะครับก็ติดต่อได้เลยนะครับหรือว่าจะมา เยี่ยมชมนะครับมาถ่ายรูปแวะมา checkin นะครับ ทานกาแฟอร่อยๆนะครับที่นี่ก็มีบริการ ร้านจะหยุดทุกวันพุธนะครับผมหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็ โทรตามเบอร์ที่ขึ้นให้นะครับแล้วก็ เข้าไปที่เพจได้เลยนะครับ